สวัสดีครับผมพบกับผมบัต B.B. Battery เช่นเคยนะครับผม
ครับ
แล้วก็
เก๋ไป B.B. Battery ครับ
เก๋ B.B. Battery นะครับผม วันนี้เราจะมาทำการทดสอบสายพ่วงแบตเตอรี่นะครับผม
ครับ
ซึ่งสายพ่วงตัวนี้เราสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับผมเพื่อนำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าของเรานะครับผมโดย จากประสบการณ์ของเรานะครับแล้วก็ประสบการณ์ตรงเลยนะแล้วก็ประสบการณ์จากลูกค้าที่แชร์ให้ฟังว่าสายพ่วงที่ซื้อตามห้างนะครับซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะซึ่งวันนี้เราเตรียมมาทั้งสายพ่วงที่เราสั่งทำแล้วก็สายพ่วงที่ซื้อตามห้างมาเพื่อทำงานทดสอบโดยรถยนต์ที่จะมาทดสอบก็คือคันนี้นะครับผมเป็น
ใช่ครับ ครับ
Ford Ranger
ครับ
นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันเก้าร้อยซีซี คันนี้คันนี้นะครับผม คันนี้ กล้องกล้องเห็นรถไหมครับแพนด้วยนะโอเค โดยคันนี้ผมทำการคลายไฟออกหมดแล้วนะเหลือน้อยมากถ้าจะสตาร์ทไม่ติดแล้วเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับผมแล้วก็จะมีรถคันนี้นะครับเป็นคันที่จะมาช่วยจัมป์สตาร์ทให้เรานะครับผม
ครับ ใช่แล้วครับ
อ่าฮะเคสนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ทำการทดสอบให้เห็นถึงความแตกต่าง ว่า มันมีความแตกต่างอะไรบ้างนะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดสอบด้วยการลองทดสอบสตาร์ทรถยนต์คันนี้ ให้เพื่อนๆได้ฟังดูก่อนนะครับอ่ะลองสตาร์ทได้เลยครับผม โอเค เป็นไงครับสตาร์ท
สตาร์ทไม่มีครับไม่มีไฟไม่มาเลยครับ
ไม่มีไฟแล้วนะครับโอเคตัวนี้ไฟหมดแล้ว อ่ะ
ครับผม
ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูสินค้าก่อนนะตัวนี้คือสายพ่วงที่เราสั่งทำมาเป็นพิเศษนะครับผม ตัวนี้คือสายพ่วงที่ซื้อได้ตามห้าง
ทั่วไป
ทั่วไปนะครับผม
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยเขาระบุไว้ว่า หนึ่งพัน แอมป์นะครับผมซึ่งซึ่งถือว่าสูงมาก หนึ่งพัน แอมป์นี่ผมบอกเลยว่าพ่วงรถสิบล้อได้นะครับผมเพราะว่ารถเก๋งกินกระแสไฟตอน
ใช่ครับ
ที่มันถ่ายเทกันเนี่ยประมาณร้อยกว่าถึงสองร้อยแอมป์
ใช่ครับ
นะครับถ้าเป็นรถดีเซลเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย แอมป์
ครับ
นะผมว่านั้นพันแอมป์เนี่ยบอกเลยสิบล้อสบายๆ
สิบล้อ ใช่แล้วครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวดูว่ามันทำทำงานได้ได้จริงตามที่ระบุไว้หรือเปล่านะครับผม
อ่าโฆษณาไว้ ใช่ครับ
อ่ะเริ่มต้นจากทดลองตัวนี้ก่อน
ครับ
นะครับผมอ่าโอเค ปัญหานี้เราเชื่อว่าเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าหลายคนคงจะเจอกันนะครับ
ใช่แล้วครับ
ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ใหญ่ครับดูดูดูด้วยสายตานี่ถือว่าเส้นใหญ่เชียวละเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบขนาดของสายไฟขนาดของตัวหนีบแล้วก็ ทองแดงที่อยู่ข้างในให้เห็นเลยนะว่าเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ครับ
ตั้งเกตหนีบสายสีแดงก่อนนะครับ
ใช่
นั่นไหมโอเค โอเค นั่นๆนะอ่ะเดี๋ยวผมจัดการให้ตรงนี้อ่ะแดงก็มาที่ขั้วบวก ดำเนี่ยก็เราเราก็ลงโครงไปนะครับอ่ะรบกวนสตาร์ทรถคันนี้ด้วยครับผมเราจะสตาร์ทรถคันนี้นะครับโอเครอสักครู่อ่ะลองสตาร์ทได้เลยครับผม
อ่า
อีกทีครับโอเค
โอเคครับ
หนึ่งพันแอมป์เนาะ
ครับ
ได้ประมาณนี้ถ้าเจออย่างนี้ทำไงครับหนึ่งสองสาม
ต้อง
<laughs> มา
อ่า
ดูตัวนี้ครับอ่าโอเคนี่คือสายพ่วงของเราสั่งทำเป็นพิเศษเดี๋ยวมาดูกัน
ดับเครื่องก่อนไหมครับหรือว่า
อ่าดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับผม
เครื่องก่อนครับ
ถูกต้องโอเคอ่ะหนีบเลยครับช่างเก๋
เหมือนเดิมนะครับเหมือนสาย
เหมือนเดิมโอเคนั่นแล้วนะสีแดงนะครับคีบที่ขั้วบวกสีดำคีบที่ขั้วลบที่ตัวถังจับให้แน่นอ่ะสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ
เดี๋ยว
โอเครอสักครู่นะครับผมอ่ะพร้อมแล้วสตาร์ทคันนี้ได้เลยครับ
อ่า
โอเคดับเครื่องได้เลยครับผมโอเคนะครับอ่าเอาออกมาเป็นไงครับเพื่อนๆทุกคนลูกค้าทุกคนเห็นความแตกต่างไงครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเอาสีสักเส้นหนึ่งเนาะสีดำเนาะ
สีดำ ครับ
โอเคอ่ะ
อ่านี่ก็ดำเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ เอาดำสีดำมาเทียบให้ดูให้ดูด้วยตาก่อนนะว่าขนาดของสายไฟนะครับผมเราดูจากภายนอกเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเลยใช่ไหมครับมาฮะดูให้รอบนะครับผมใกล้เคียงมากเดี๋ยวผมจะพิสูจน์อะไรบางอย่างให้เห็นพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ลุยเลยครับ
เอาตัวนี้ก่อนนะครับ
ตัดเลยครับไม่ต้องปอกนะครับนี่ตัดโชว์เลยครับผมเราต้องเตาโชว์กันอย่างนี้เลยครับ
ครับดูไส้ในก่อน
ดูไส้ในเลยครับผมเราไม่ต้องปอกก็ได้นะครับจริงๆมองนี้มองออกเลยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมครับ
ใช่ครับ อ่า
ไหนผมดูมั่งสิโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยอาตัดอีกทีสิทำไมมันไม่เห็นอะไรเลย ฮะ โอ้ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เห็นนะครับ ตอนนี้ถ้าใครสังเกตดีๆนะ สี ของสายสายไฟเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวนี้มันจะดูแล้วไม่เหมือนทองแดง ถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอเค อ่ะ เนี่ยคือเหตุผลหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้แล้วเนาะ โอเค อ่ะ มาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง หนึ่งเนี่ยก็คือ ขนาดของสายไฟเนี่ยแหละครับ เป็น เป็น เป็นตัวองค์ประกอบสำคัญนะครับ ที่ทำให้มันเกิดความแตกต่างนะครับผม ตัวนี้เราสั่งสายทองแดงที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษนะครับผม แล้วถ้าดูจากสีเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ สีตัวเนี้ย จะค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นสีทองแดงนะฮะ แต่ตรงเนี้ยผมผมเชื่อว่าเป็นสายทองแดงคุณภาพต่ำที่อาจจะมีผสมส่วนผสมอย่างอื่นเข้ามาด้วย เพื่อเป็นการลดต้นทุน เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มัน ถ่ายเทกระแสไฟได้
น้อย
ได้น้อย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ อันนี้เห็นอย่างชัดเจนนะครับผม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง ตัวหนีบ นะครับ ตัวหนีบเนี่ย เรา ไม่แน่ใจจะแสดงให้ทุกคนเห็นได้ไงว่าความแข็งของมันเนี่ยอ่ะสังเกตลองหนีบดูดูจากกล้ามเนื้อของแขนได้ไหม <laughs> ไม่ดูจากอะไร <laughs> มันใช้พลังเยอะมากในการ ในการบีบ นะฮะอันนี้มันสปริงไม่แข็ง
น้อย
อ่า เห็นไหมครับ
ครับ
อืม ตรง ของเรานี่สั่งสปริงแข็งเป็นพิเศษ คือหนีบหนีบค้างไว้นานๆสิครับอ่ะหนีบค้างไว้ครับถ่ายไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าสั่นนี่ครับมือนี้หก เจ็ด แปดเก้า สิบเห็นไหมครับว่าเราเออโอเคอันนี้พอพิสูจน์ได้ถึงความแข็งของมันนะว่ามันแข็งจริงๆเพราะฉะนั้นความแข็งของสปริงตัวนี้นะครับก็
อ๋อเราเนี่ยครับ
เป็น อะไรเอ่ย
เราดูได้ครับข้างใน สปริง
เป็นไงอ๋อขนาดใช่ไหม
อาขนาดสปริง
เห็นไหมเอ่ยโอ้เห็นเลยเห็นเลย
นี่ครับ อืม
เยี่ยมเลย
ครับ จะไม่เหมือนกัน อ่า ตัวนี้จะ
อ่า
ล เล็ก
ลวดเล็ก
ใช่ ตัวนี้ลวดใหญ่หน่อย
ลวดใหญ่กว่า
ครับ
ทำให้ความแข็งของสปริงเนี่ยมากกว่า
ใช่แล้วครับ
เวลาหนีบเนี่ยมันก็แน่นการถ่ายเทหรือการเดินของกระแสไฟก็สะดวก
ใช่แล้วครับ
เพราะอันนี้สำคัญมากๆเลยนี่ก็เป็นนี่ก็เป็นเหตุผล หนึ่งเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วครับ
ถ้าเกิดว่าสายทองแดงใหญ่แต่ว่าตัวหนีบคุณไม่มีประสิทธิภาพ เวลามันถ่ายเทกระแสไปสูงๆเนี่ยเผลอๆอาจจะ spark เคยเห็นไหมเนาะ
ใช่ครับ
เวลากระแสมันผ่านตรงตัวหนีบเนี่ย
ตัวหนีบมันจะสปาร์ก
มันจะ spark นั่นนะครับเป็นเป็นเหตุผลที่ ความแข็งของสปริงไม่เพียงพอนะครับผม โอเคไหม ก็ ตัวนี้นะครับเราเราจะ มีราคาโปรโมชั่นนะครับช่วงนี้ เป็นส่งฟรีทั่วไทยซึ่งใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถทักเข้ามา inbox ได้ที่ Facebook ของเราเดี๋ยวเราจะจะลงรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมตัวเนี้ย
ใช่ครับ
ซื้อไปแล้ว จั๊มสตาร์ทติดชัวร์นะครับผมใช้ได้
ใช่แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าซื้อแล้วมาใช้ไม่ได้
ใช่แล้วครับ
นะครับผมช่างเก๋มีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับทางร้าน บี บี นะครับผม
ครับผม
หรือว่าโทรมาที่เบอร์มือถือก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง แปด ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยว เราเราจะไปเจอกันใน เพจของเรานะครับ
ครับ
เพจ บี บี Battery นะครับ แบตเตอรี่ บี บี Delivery นะครับผม
ครับผม
โอเคไหม
โอเคครับ
ครบถ้วนไหมเอ่ย
ครบถ้วนครับ
ครบถ้วนเนาะ
ครับผม
คลิปนี้เราก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าเดี๋ยวจะหาสินค้าที่ดีมีคุณภาพมารีวิวมาแนะนำให้ลูกค้าทุกคนได้ดูกัน เป็นครั้งต่อไปครับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ